ดีนอย่างเดียวต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นต้องชัดเจนนะครับและถ้าจะหนีรอบนี้ก็คงจะไม่ได้หนีคนเดียวอะ่ะนะฮะแต่บอกว่าดีนจะเอายิงลากกลับมาจริงๆไม่มีใครห้ามเลยนะไม่มีใครห้ามมีเอายิงลากกลับมาเนะี่ยเอาละอย่างน้อยประชาชนก็ได้เห็นเชิงประจักษ์และผมมั่นใจว่าประชาชนจะได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สวัสดีครับพบก,กับผมเทศัาากดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทักษิณคราวนี้ก็ทักษิณเขาเดินสายนะฮะเดินสายไปเช้านะฮะก็ไปไหว้พระที่ดอยสุเทพจากนั้นก็ไปการหลวงนะก็คือตลาดเรถนะหลังจากถูกประมาทครับว่าคะแนนนิยมกําลังหดหายไป ครั้งแรกนะคะเพราะว่าซื้อตอนปี50ออกไปตอนปีส9่ึ้งีโอซึ้งเลยค่ะได้มาดูครั้งแรกเอาพายเชียงใหม่นะเป็นไงคะสวยงามช่วยตัดสินใจซื้อแต่ว่าไม่เคยมาเดินเลยโอ้คันดีมากค่ะสี่สองร้อยไลน์ครับเจ้ดีเลยครับอีกยี่สิบเก้าร้อยสองรคนนี้ดูแลรายงานกันใหญ่เลย Jangan nafas, นอนนครับตันี้ครับันี้ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ามไหลตามขอัทษนะครับชื่อายไปหนนะครับชอไหน่อายหนะครับไหว้ได้แล้วแขนจะหักแล้วมตาี่ครับยครับนายนยาไม่ขยันเลยครับจำก็ไมเน ม้วนะสั่งองม้วนค่ะสิบถุงค่ะถุงละร้อยค่ร้บถุงค่ะถุงละร้อยสิบถุงแล้วปกติราคาเท่าไหร่ปกติราคาถุงเท่าไหร่ถุงละร้อยค่ะก็มีค อ๋อรู้สึกยังไงคะวันนี้รู้สึกดับเพื่อมากค่ะดับเพื้อมากเลยโอเคเป็นแฟนเสื้อแดงไหมเป็นคนเสื้อแดงไหมหรือยังไงคะเป็นแดงขอบคุณมากนะคะน่ารักจิ๋วรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่ฟังยืนคนรู้สึกอะไของงานแล้วขายมานานหรือยังคสาวขายมานานหรือยังคสาวขายนานแล้วค่ะ พยายามมันปีกมาอยู่ก็ครอบครัวจิตใจมันก็อิ่มจิตใจมันอิ่มประเมินอยู่ห้องบ้านาลตำรวจมัันนเป็ยงงไจิตใจมันมันมันห่อเหี่ยวนิดหน่อยมันก็เลยเป็นอย่างกลำบากหน่อยแม่หลานนี่มันวัยวัยนี้เป่อฮ้องว่าวัยรักลูกหลงหลานจะได้เจอกันเห็นเจอเจอฉันไม่จะเจอคืนนี้ ทานข้าววยกันทานข้าที่บ้านคุณแหงท่านสมชายเชิญท่านชัยเป็นเจ้าภาพสามนายกเลยนะคะครับก็มาอดีตอดีตคนอดีตก็มีหน้าที่ให้กำลังใจคนปัจจุบันนี่ค่ะเรียกเลยเอนมาหนะขาผมน้อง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 น้อของทษโท่โทข้างหลังเอาอะเอาอะเอาอะไร ได้ยังได้ยังเอาก่อนเอาก่อนเลยก่อนเลยใครได้เดีบยังไม่ได้ไดตามแล้วรับขอนคาครับันายกิครับนั่นนายกสมชายครับกี่เครับหัก้มนี้เลครับรับคมับเนี่ยเาดีไหเอาถอยหน่อย ไดไ้ไหมได้ยังยังเรัานยกนี้ครับกล้องกลางเลยครับตาเลยพี่ับที่หลอกภาพจริงๆครับอผมในวันนี้ยูคเลยลกค้าีด้ครับยาี้ด้ครับด้วยนะครับพายาี้ด้ครับ เรามาทําอะไรยังไงบ้างกับคุณพลตรีคะผมก็มาทำหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยนะครับในฐานะก็อีกส่วนหนึ่งแล้วผมก็มาประชุมด้วยนะครับในเรื่องการเตรียมการครมสัญจรนะครับก็จะรีวว่าวันนี้ท่านยรตรมตรีเษฐาเนี่ยท่านก็จะลงเครื่องบินตอนห้าโมงกว่านะครับในตอนนั้นผมก็มาประชุมเีย่ามพร้อมส่วนหนึ่งนะแล้วก็มาดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยของท่าน อดีตยุตีทักษิณด้วยชนหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้มีพี่น้องอมวลชนเยอะนะที่มาให้กำลังใจท่านอาดีตยุคตีทักษิณน,นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการจดระเบียบมวลชนต่างๆๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูให้เรียบร้อยนะครับนะบนะแต่ว่าวันนี้ไม่มีเหตุาการณ์อะไรที่่ทีน่านใจเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นธรรมชาตินะครับนะเพราะว่าอาดีตในยุคตีเนี่ยท่าน ครั้งแรกท่านกลับมาประเทศไทยนะครับนะมเมื่อท่านกลับมาแล้วเนี่ยคนไทยเรามีความตระญูต่อบรรพบุรุษทุกคนนะครับเพราะนั้นท่านก็มาถึงแ้วท่านก็มากราบบรรพบุรุษนำมากราบบ้านเกิดท่านนะครับดัะ,ะนั้นหลายอย่างก็จะเห็นได้ว่าวเพื่อนท่านนะมองฟอร์ดเมื่อวานก็มากันหนาแน่นมากะนะครับ นะว่านี้ก็เป็นภาพที่ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันก็มีกระแสสัสงคมที่ถามคําถามว่างานในข้อเอที่โจมาในครั้งนี้ค่ะมันเกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่ของท่านอย่างไงบ้างอ๋เอเกี่ยวนะครับเพราะว่าผมต้องมาดูให้ร้อยครับในเรื่องของการากํากับพื้นที่ต่างๆเรื่องของการดูแลเรื่องประชาชนเรื่องกลุ่มมวลชนต่างๆนะครับนะก็ต้องให้เกิดความสงบในพื้นที่อย่าลืมนะครับว่า ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะก็มีหลายส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูรายประชาชนในพื้นที่ด้วยเป็นภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับผิดชอบโดยตรงการลงพื้นที่วันนี้ควรที่จะถูกเชื่อมโยงเรื่องการผมมาภารกิจของกระทรวงเกษตรฮะไม่ไม่เกี่ยวกันเออแล้วท่านก็มาในพื้นที่ของที่กระทรวงเกษตรรับผิดชอบโดยตรงที่อุทยานหลวงเมื่อเช้านะครับถือว่าเป็นที่นี่ไม่เกี่ยววันนี้มาไม่ได้เกี่ยวเรื่องการเหมือนภารกิจกระทรวงเกษตรโดยตรงเห็นลงทุกทุกภารกิจเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ของเป็นพื้นที่ของกระทรวงเกษตรทั้งหมด วันนี้ที่ท่านลงคือพื้นที่ของกระทรวงเกษตรและวิดชอบทั้งหมดแสดงว่าได้มีการคุยเรื่องของกําหนดการก่อนล่วงหน้าไหมครับเพราะว่าได้ลงผมผมมีกําหนดการมาตรวจราชการที่นี่อยู่แล้วครับคุณธนระานคะถามส่วนตัวนิดนึงวันนี้ได้ได้เจอคุณภักสิณิอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เดินเหมือนดูงานด้วยกันมันทําให้ย้อนนึกถึงความหลังแบบสมัยตอนที่โอ้ยังดูท่านทำงานหรือตามท่านทำงานอะไรอย่างงี้ยเลยนะคือคือในเรื่องของการพัฒนาบ้านเมืองก็ต้องยอมรับว่าท่านมีวิสัยทัศน์ค่ะนะครับและท่านสั่งการไว นะครับแต่ว่าภารกิจที่ผมมาวันนี้เป็นภารกิจของกระทรวงเกษตรนะ,ะอยากเข้าอยาาไปเมารวมกันนะถือว่าเกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรด,ดท่านแข็งแรงครับก็ก็อย่างที่เราเห็นนะครับตั้งแต่ท่านได้รับการพักโทษนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือว่าก่อนหนั้านี้ได้เข้าไปพบท่านก่อนไหมคะผมนะฮะผมก็ผมก็เจอเจอท่านครั้งนี้ครับถ้า,ถ,าถ้าจะพูดว่าเจอเจอโดยบังเอิญก็ไม่ใช่เพราะว่าเรามาภารกิจของเรา กังวลเรื่องถูเกเชื่อมโยงใช่ไหมหลังจากนี้เนี่ยเพราะว่าอาจจะแบบมีการเชื่อมโยงอะไรต่างๆนาน,นาผม,ผมนี่แหละฮะก็ต้องยืนยันกับพี่น้องว่าผมเนี่ยลาราชการมาลาราชการมาตรวจงานของส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรการจะกล่าวถึงบุคคลภายนอกต่อเมื่อมีความจะเป็นแต่ว่าถ้ามีการทักท้วงแล้วก็วยังพาดพิงไปถึงบุคคลข้างนอกซึ่งท่านไม่สามารถมาชี้แจงในที่ประชุมสภาได้ ก็ทาให้ท่านเสียหายแบบนี้คนที่อภิปรายต้องรับผิดชอบทางกฎหมายหมายถึงเราจะไม่เบรกปล่อยให้พูดแต่ว่าให้เขารับผิดชอบเองคงมีทักท้วงให้รู้ตัวก่อนแต่ว่าถ้าถ้ายังไปแตะต้องบุงไม่นอกไม่ว่าท่านรักศิลหรือผู้ใดนะฮะทำให้คนไม่นอกเสียหายซึ่งการอภิปรายเนี่ยเขาให้อภิปรายคนในสภานะฮะทารับทีนายกรัตรี่ตกวอภิปรายได้หมดซึ่งอยู่ในสภาถ้าสามารถชี้แจงได้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่การไปแตะบุคคลภายนอกเนี่ยทำให้เสียหายเสียมเสีย อย่างนี้ซึ่งสภาเราไม่มีการคุ้มครองนะฮะท่านก็ร,รับผิดชอบทำผลนักคดีเองมีสาวมาคนไทยมีกินมีไทยมีเกียรติให้ทั้งทั้มกันค่ะสิ่งที่สแสดงจะพามาซิฟก็ป,ปีนเรื่อยนะแล้ววันนี้คนหลอดตุวคนเดียวคนเสื้อแดงต้องซีฟกุ๊กแถนที่ซีฟที่ร้อยคนต้องเดือดร้อน หมูเ蒿มันมีค่าเลยก่ะชีวิตเลือดเนื้อหมูเาอ่ะที่ลูงเทที่ลูกเพื่มเนี่ยมันจะมีค่ามีความหมายเลยค่ะเดี๋ยวนี้เขาเนี่ยบอกประกอบกันดูว่าช่วยทวงความถี่ทำเพื่อหมูพี่น้องแสดงอ่ะที่ตายแล้วก็ที่ปาาเจ็บที่พิการแล้วก็ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยความเจ็บปวดอยู่ตอนเนี้ยก็มาดีขึ้นเลยจากตั้งแต่ปี49อะมาจนถึงไปเดี๋ยวนี่ยมันมีอะไรอยังดีขึ้นเลยอ่ะจะว่าไปก็ย่ำแย่ไม่จะมา จะมากระตุ้นตอมสำนึกของท่านนายกท่านอดีตนายกทักษิณว่าคุณจะไปตื้อว่าคนจึงใหม่คนสแสดงนะ่นยังเงาง,ง่วงเหงาแล้วก็ยังหลงเจ้อคารมของเปิ้ลแล้วก็ของสมุนบริวารของเปิ้ลอะไรนี่เขาเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเขานลวกเขาก็มีสมองเขาก็มีสติปัญญาเหมือนต้นนั่นแหละคุณทำแบบนี้คนรอดคนเดียวอะถ้าคนอื่นหรอลับมาแบบเท่เทๆแยกจะไปไหนก็ไปได้แยกใจต้องการรับมาอยู่บ้าน บ้านเหมือนพุกตรงไหนมีทุกอย่างสาไว้น้ำที่อยู่ได้กินสูงสบายคนเสื้อแดงหรอคนเหมือนนุหมือนกันนะ่นะคนอย่างได้ห้าปา์ิสันกนถ้าเมื่อไหรเสียงปืนแตกทาหารยิงประชาชนผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันทีการเดินทางของทักษิณชินวัตรรอบนี้นะครับเมื่อวานก็มีธรรมนัต ก็พาอธิบดีปหลัดนะต่างๆเดินทางมากราบไหว้ทักษิณน,นะครับในขณะที่ทักษิณก็เดินทางไปพระธาตุดอยสุเทพก่อนหน้านั้นก็ไปไหว้สมเด็จพระสังฆราชนะครับแล้วก็ไปศาลหลักเมืองในกรุงเทพมหานครมาเชียงใหม่ก็ไปไหว้บรรพบุรุษนะรไหว้พระธาตุดอยสุเทพนะแล้วก็ไปตลาดบรสนะฮะ ซึ่งก็ปรากฏว่ามีการเกณฑ์คนมานะต้อนรับทักษิณก็มีเจ๊ปุ้ยนะซึ่งเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็พาคนมานะเกณฑ์คนมาก็หวังจะลงแข่งขันชิงเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนต่อไปที่จะได้รับการสนับสนุจากทักษิณในขณะที่ทั้งจตุพรนัก้งบิชาการหลายคนนะครับก็ประมาท นะครับก่อนหน้านั้นหนึ่งวันว่าคะแนนนิยมของทักษิณความเชื่อมั่นของทักษิณกําลังตกต่ําลงอย่างต่อเนื่องผมผมเอาเท่าที่ผมเห็นนะครับผมลองไปขับรถตะเวนดูนะครับแล้วก็ผมมีเหตุจําเป็นจะต้องได้ผ่านไปที่แม่ลินบ่อยๆนะครับก็จะผ่านตรงที่เป็นบ้านพักของอดีตนายกทักษิณก็คือกีนวเล่นะครับปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นซัมบิตนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ลองไปลงพื้นที่ที่สังคมแพง ผมคิดว่ามันเงียบกว่าที่ผมผมประเมินนะครับผมผมนึกว่าจะมีบรรยากาศที่คึกคักกว่านี้นะครับซึ่งอันนี้ผมก็อาจจะไม่ไม่ร่วมรู้ได้นะครับว่าอาจจะมีการขอกันหรือเปล่าว่าไม่ให้มันมีการต้อนรับหรือทําอะไรที่มันเอิเกระเลิกในใน,ในบรรยากาศช่วงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่เห็นป้ายนะครับขอต้อนรับกลับบ้านนะครับแล้วก็บรรยากาศในในตัวของอำเภอเองเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นคนที่คนเก่าแก่เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่คนจะเป็น,เป,นเป็นหัวข้อที่คนจะเอามาสนทนากาันทั้งทั้งนี้มันถือว่าเป็นเป็นอีเวนต์สำคัญเลยของของ,ของที่สังกะแพงเนี่ยนื่ก็เลยทําให้อีกวันหนึ่งก็มีการเกณฑ์คนมาก็ประมาณ100คนนะฮะมาให้กําลังใจทักษิณเพิ่มมากขึ้นทักษิณชินวัตรก็เจอลูกหลานเจอญาติพี่น้องที่บ้านของเจ๊แดงมีเจ๊แดงพี่สาวสมชายวงสวัสด์นะฮะ และค่าวนี้ทักษิณก็ไปซื้อบ้านไว้ที่อําเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้อยู่สังกะแพงแล้วนะไปซื้อบ้านที่อำเภอแม่ริมไปอยู่กับเชืแดงนะครับอยู่ในหมู่บ้านกรีนเวลล์นะลูกสาวก็พาไปดูนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อก่อนที่จะไปพระธาตุดอยสุเทพมาไหว้บัมบัุษทักษิณก,ก็ไปเจอเพื่อนเพื่อนมองฟอร์ดนะร้รองเพลงมงฟอร์ดนะซึ่งผมก็ไปสิ์เก่ามงฟอร์ดเหมือนกันนะะก็ร้องเพลงมงฟอร์ด ปลอคอที่กสินใส่อยู่เนี่ยก็ปรากฏว่าจู่ๆก็หายไปอันตรธานหายไปในขณะที่มีการเลี้ยงสังสรรค์เช้ามาก็ใส่เต็มยศเลยทั้งปลอคอปลอกอ,อะไรของเขาเนี่ยแก้วสันอดีตโพธินะฮะซึ่งเป็นอดีตคณะกรรมการคอตสอเดิมนะะก็บอกว่าวันนี้คนไทยคงเห็นเชิงปราาะจักษ์ล้วนะ,ะว่าทักษิณเนี่ยนะฮะไม่ได้ป่วยจริงนะ,ะซึ่งส่งผลทําให้อธิบดีส่งผลทําให้รัฐบรีเนี่ย ปปชาสามารถชี้แล้วก็สามารถเอาผิดได้ทันทีนะนก็จริงไหมก็จริงอะ่ะนะแล้วก็สามารถที่จะทําให้ทักษิณกลับไปอยู่ในเรือนจําได้เหมือนเดิมยกเลิกการพักโทษจริงไหมก็จริงอะ่ะมีความ,ไปไปไมเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะแต่ใจเย็นนะทักษิณก็เจอกับเศรษฐาทวีสินนะมากินข้าวกันมาปาร์ตี้ฉลองกลับบ้านนะก็สามนายกอนะแต่เนะขาบอกว่าสามนายกไม่ว่าจะเป็นสมชายนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษิณ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐาก็จะมายกเว้นยิ่งลักนะจตุพรก็บอกว่าเนี่ยไม่เกินวันที่10เมษายนนะทักษิณก็จะตัดสินใจเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีว่ามีการดีลับวันที่สนะสาเหตุที่วันที่10ก็10เ,เพราะว่า10เมษาเพราะวันที่10เมษาเนี่ยอายการนัดทักษิณให้ทําการเอายงานตัวครั้งที่1ในคดี1 1 2หนและพระบอคอมพิวเตอร์ เห็นทุกก็วิเคราะห์แบบนั้นนะสําหรับผมผมก็ได้แต่ดูเราผู้ชมนะได้แต่ดู <c oughs> แล้วก็หัวเราะไปนะครับตอนนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์ผมเรียนไว้ในคลิปก่อนหน้านะคลิปแรกเลยผมทําล่วงหน้าไว้เลยว่าสิ่งที่ประชาชนจะได้เห็นก็คือว่าคนจะได้เห็นว่ามีใครบ้างที่อยู่เบื้องหลังสนับสนุนทักษิณไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นอธิบดีไม่ว่าจะเป็นปลัดไม่ว่าจะเป็นตํารวจ วันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อส้มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้เห็นเชิงประจกะักรว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังนะครับใครกันแน่ที่สนับสนุนนะนี่เขาไม่ให้พวกสสมานะสสพวกเขาก็คือคนของเขานะซึ่งก็รู้อยู่แล้วทักษิณเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยนะครับตอนนี้ดีไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองก็ดีแล้ว นีครับการเจอกันของทักษิณการเจอกันของเศรษฐาก็ทําให้คนยิ่งเชื่อไปอย่างก็อ้นายกมีหลายคนไม่ใช่คนเดียวมีสองสมพลไนอะไรประมาณนี้ยดูสิ่งที่เกิดขึ้นความเชื่อของประชาชนเนี่ยที่เชื่อแบบนั้นมีการกล่าวหาแบบนั้นวันนี้ความเชื่อก็คงตอกย้ําชัดเจนว่าเออมีความเป็นไปได้สูงมากส่วนที่บอกว่าทักษิณป่วยไม่ป่วยผมบอกไว้แล้วไงทักษิณเดินเกมแบบเนี้จะทําให้คนมั่นใจว่าไม่ได้ป่วยและเมื่อไรก็ตามถ้ามีการเอาผิดข้าราชการ นะครับหรือนักการเมืองคนใดคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพักโทษทัศินนะฮะก็จะมีความชอบธรรมที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจะชี้มูลความผิดและส่งเรื่องไปยังศาลอาญาทุจริตหรือศาลดีกาแผลคดีอาญานักการเมืองอันนี้ก็อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วความชอบธรรมมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับส่วนเรื่องของมลขวังของทักศินเนี่ย อ,อ่อนลงเพิ่มมากขึ้นผมเรียนหุ้นส่วนนะคนวิเคราะห์อาจจะวิเคราะห์ได้แต่ผมเรียนว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาของการเลือกตั้งนะเพราะมันไม่ใช่เวลาของการเลือกตั้งเนี่ยผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่ามันมาทําไมประเดินสายกัดหลวงอะไรเงี้ยมัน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 ไม่ควรทําอ่ะเพราะมันไม่ใช่เวลาเลือกตั้งและที่สําคัญเนี่ยผมว่าในช่วงระหว่างเนี้ย เขากำลังเพิ่งพักโทษใหม่ๆกาลังถูกข้อก้อราหามาันมาเดินแบบนี้ทําให้คนโอ้รู้เลยอไม่ใช่ละมันมีการกระทำรํำบางอย่างเกิดขึ้นนะแต่ในทางกลับกันประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์หลังจากที่เสดธาได้เจอทักษิณปุ๊บก็รอดูแล้วกันเพราะทักษิณเขามีเวลาอยู่ถึง30เมษายนดูว่าเขาจะทํำยังไงนะครับเสธาเขาจะทําอะไรนะส้มแดงเขาจะเป็นยังไงนะฮะ บางคนเขาสร้างส้มขึ้นมาเขาก็ต้องรับผิดชอบในการที่จะดําเนินการนะครับจะดําเนินการอย่างไรเราผู้ชมก็ชมไปนะครับจะทําหรือไม่ก็ต้องเลือกเอาจะอยู่ในประเทศไต่ต่อไปหรือออกไปทั้งครอบครัวอันนี้เป็นเรื่องการตัดสินใจของเขาเองเราผู้ชมก็ชมไปนะส่วนนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันไปว่าสิบเมษะผมว่ายังไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่รู้เขาเอาความเชื่อชุดความความเชื่อมาจากไหน กะความคิดมาจากไหนแต่มันยังไม่มีพื้นฐานของความจริงนะครับบอกว่าดินล่มแล้วเดี๋ยวดินดีเดี๋ยว,ด,ด,ด,ยวดินล่มอ้าวมาเป็นดินไม่มีผมยืนยันฟันธงไม่มีะนะฮะไม่มีดินอะไรนั้นดินอย่างเดียวต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นต้องชัดเจนนะครับและถ้าจะหนีรอบนี้ก็คงจะไม่ได้หนีคนเดียวะนะฮะแล้วบ,บอกว่าดินจะเอายิงลาก,กลับมาจริงๆไม่มีใครห้ามเลยนะไม่มีใครห้ามทีเอายิงลาก,กลับมา เนี่เอาละอย่างน้อยประชาชนก็ได้เห็นเชิงประจักษ์และผมมั่นใจว่าประชาชนจะได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นการเมืองไทยมันสลับซับซ้อนนะซับซ้อนหยอกย้อนกลอุบายในคนมีลวงในลวงมีจริงในจริงกลายเป็นอุบายจากอุบายก็กลายเป็นจริงขึ้นมาอันไหนเป็นจริงเป็นลวงหาข้อยุติไม่ได้นอกจากผู้วางยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเิอศักดิ์จิมกินวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะอู้ละเว้ย<ว>อู้นี่คนไทยรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำใครละเว้ย ให้คนเหยียบยำ่ำใครเป็นคนทําให้เมืองไทยน้นลม่มอย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำอย่ามายําน้ำใจของคนไทยแค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมายแล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำางานขอบโกยกองกินไม่รู้จะกินไม่รู้จะพอ อำนาจฝาพอพอ,อพอเสทีเถิดพอเสทีกฎมงกฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่คู่และเว้ยเฮ้คู่นี่คนไทยไรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำใครและเว้ยใครคนเหยียบยำ่ำ ให้เป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นลมจมพาลวมพลังเราบรรดาสถาแผ่นดินกำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมืองทำเพื่อลูกหลานภายภา,ยภาคหน้าจะไม่ฝืดเครื่องทั้งคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้เป็นประชาธิปไตยกูละเว้ hey! ให้ละเว้ยให้คนเหยียบย่ำให้เป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นลลมจม อาดึงให้ลงมาตำ่ำมารวมพลังเราบรรดาสภาแผ่นดินกำจัดให้สิ้นพวกโงกินบ้านเมืองอำเพื่อลูกหลานภายภาคหนา้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเรา เป็นประชาิปตไตยกูละเว,ว้ยก <Hey! S 2> ูในคนไทยรู้บ้างไหมให้เป็นคนทำใครละเว,ว้ย <Hey! S 2> ใหค้คนเหยียบยำ่ำใทรเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นลมจมใครละเว,ว้ย hey!